สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะกุ๊กไก่ก็ยังเกาะติดอยู่กับซีรีส์เรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ คลิปนี้ค่ะจะมาเล่าถึงการไลฟ์สดของบาริสเต้หรือว่าฮ่องเต้เหวินของพวกเรานะคะ นักชงมือทองนั่นเองค่ะ เขาเพิ่งจะไลฟ์ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะ แต่ว่าจริงๆกุ๊กไก่เนี่ยไม่ได้ดูสดไปตามดูย้อนหลังมาค่ะ ในไลฟ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะคัดที่น่ารู้น่าฟังมานะคะ ก็คือฮ่องเต้เนี่ยพูดถึงอู๋เหล่ยกับลู่ซือว่าอู๋เหล่ยเนี่ยเป็นคนขยันแล้วก็ฟิตร่างกายในเรื่องนี้หนักมาก แล้วเวลาที่ถ่ายทำกันอยู่เนี่ยอู๋เหล่ยก็จะชอบลากคนอื่นไปออกกำลังกายด้วยกัน แต่ฮ่องเต้บอกว่าตารางเวลาเรามันต่างกัน 4 ทุ่มถ่ายเสร็จอู๋เหล่ยก็คือจะไปเข้ายิมต่อ แต่ว่าฮ่องเต้บอกว่าผมขอไปนอนก่อน แล้วก็ระหว่างที่อู๋เหล่ยกับลู่ซือเนี่ยนะไลฟ์ WeChat กันเมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนที่กุ๊กไก่ก็ทำสรุปไปฮ่องเต้ก็เข้ามาดูไลฟ์ด้วยนะ แล้วก็กดส่ง gift เป็นรูปปราสาทให้กับอู๋เหล่ยซึ่งมันเป็นฟังก์ชันของ WeChat Live ทุกคน แต่ว่าไม่ได้กดส่งให้ลู่ซือ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเจิ้งหลี่คนที่เล่นเป็นแม่ของลู่ซือเนี่ยได้กดส่งให้น้องไปแล้วไง คราวนี้ลู่ซือก็มาโวยวายบอกว่าทำไมฮ่องเต้ไม่ส่งมาให้น้องบ้าง อู๋เหล่ยก็เลยแซวขิงใส่ลู่ซือใหญ่เลยตอนนั้นว่าตัวเองเป็นลูกรักก็ว่าไป ต่อมาค่ะฮ่องเต้ก็เลยมาโพสต์รูปปราสาทในเว่ยป๋อแคปชั่นประมาณว่านี่ไงปราสาทที่เธออยากได้ Dreamy ฝันเฟื่องพอไหม แล้วก็แฮชแท็กจ้าวลู่ซือ ซึ่งรูปนี้เนี่ยนะคะฮ่องเต้วาดเองด้วยนะอ่ะเดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูสิน่ารักอ่ะ ตัวละครก็คือเลียนแบบมาจากอู๋เหล่ยกับจ้าวลู่ซือเลยนะ เพราะว่าแอดเคยลงไปแล้วใน Facebook จ้าวลู่ซือนี่คือใส่ชุดนี้เนี่ยแหละ ฮ่องเต้ก็เล่าว่ามันมีซีนที่หลิงปู้อีจะต้องโดนโบยถ่ายทำกันอยู่ 2 วัน ซึ่งอู๋เหล่ยยืนยันจะให้โบยจริงไม่ต้องใช้สตันเพื่อความสมจริงนะ อันนี้คือเห็นจากอันอื่นมาอีกทีนึงฮ่องเต้บอกว่าตอนที่ถ่ายทำซีนเนี้ยเนี่ยมันร้อนมาก แล้ว2คนนี้เนี่ยนะอู๋เหล่ยกับลู่ซือเนี่ยนะจะต้องถ่ายอยู่กลางแดดตลอด ส่วนคนอื่นเนี่ยอยู่ในร่มก็คือตามฉากทุกคนมันเป็นอย่างนั้นไง ซึ่งที่เหลือทุกคนพวกเราเนี่ยนะก็ปวดใจมาก นางเอกอะจ้าวลู่ซือที่รับบทเซ้าซางเนี่ยนะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดตั้งหลายรอบ เพราะว่ากล้องอะมันมีหลายมุมไงทั้งมุมกว้างมุมข้างมุมบนจ้าวลู่ซือก็เลยต้องขึ้นขึ้นลงลงตั้งหลายรอบเพื่อพูดบทประโยคเดิมสำหรับการถ่ายแค่ซีนนี้ซีนเดียวเนี่ยมิน่าล่ะถ่ายตั้ง2วัน ฮ่องเต้นะบอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นองครักษ์พิทักษ์ความรักของพระเอกกับนางเอก เหมือนเทพเจ้าแห่งความรัก คือจบเรื่องนี้ไปปุ๊บก็ไปเป็นแม่สื่อได้แล้ว แฟนๆนะก็ถามฮ่องเต้ว่าภาค2เนี่ยจะมาเมื่อไหร่ฮ่องเต้บอกว่าตัวเองก็เป็น VIP member ของ Tencent เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะฉายเมื่อไหร่ เอาจริงก็คือสปอยไม่ได้ว่างั้นเถอะแล้วก็บอกว่าถึงจะเป็นฮ่องเต้นะ แต่ว่าไม่ได้อภิสิทธิ์ดูได้เยอะกว่าคนอื่น คือแอป WeTV นะทุกคนในประเทศจีนมันชื่อว่า Tencent แต่ว่าพอออกมานอกประเทศก็จะชื่อ WeTV ทั้งหมด อันนี้ก็คือพูดถึงแอป WeTV นั่นแหละ ฮองเต้บอกว่า อู๋เหล่ยอะทุ่มเทกับการถ่ายทำแล้วก็ทุ่มเทที่จะเป็นตัวละครหลิงปู้อีมาก ตอนถ่ายฉากที่คุกเข่าที่โดนฮองเต้ถีบฉากนี้มันผ่านไปแล้วนะ เหลยเหลยเนี่ยบอกว่าไม่ต้องห่วงถึงแม้ว่ากล้องจะไม่ได้จับภาพที่ผมกำลังคุกเข่าหรือว่าขาเนี่ยนะ แต่ยังไงผมก็จะยังคุกเข่าอยู่ดี แล้วเต้ก็บอกด้วยค่ะว่าไม่ได้เตะแค่หลิงปู้อีนะ แต่ว่าเตะอีกหลายตัวละครเลยแอดเดาว่าลูกชายหรือเปล่าลูกชายแน่ๆ แล้วฮองเต้เนี่ยนะชมอู๋เหล่ยกับลู่ซือหนักมากบอกว่า คิดว่าสาเหตุหนึ่งที่เรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากก็เพราะว่าแคสนักแสดงมาได้เหมาะสมกับตัวละครที่สุด ขนาดฮองเต้เนี่ยไม่ได้อ่านนิยายดั้งเดิมก็ยังรู้สึกว่าสองคนนี้เหมาะสมกับบทพระนางมากที่สุดแล้ว โดยเฉพาะเหลยเหล่ยอู๋เหล่ยเนี่ยนะฉลาดมากนี่ฮองเต้เขาชม แล้วก็บอกว่าความฉลาดเนี่ยเป็นแค่เรื่องแรกเท่านั้น คุณจะไม่ประสบความสำเร็จหรอกถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานหนักด้วย คือฮองเต้บอกว่าอู๋เหล่ยเนี่ยนะทุ่มเทแล้วก็ทำงานหนักมากเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นฉากดราม่าหรือว่าฉากต่อสู้ จ้าวลู่ซือเองก็เหมือนกัน ทั้งสองคนเนี่ยทำงานหนักมาก แล้วทุกคนในกองก็ทำงานเข้าขากันได้ดีแบบสุดๆ แล้วเขาก็ได้หัวเราะกันทุกวันเลยในกองก่อนหน้านี้เนี่ยนะมันก็มีสัมภาษณ์ของอู๋เหล่ยบอกว่าตั้งใจลดน้ำหนักแล้วก็รักษาน้ำหนักเนี้ยเอาไว้ ซึ่งหลายคนหลายเม้นรวมทั้งแอดเองก็จะเห็นว่าตอนที่เล่นเรื่องนี้มันดูผอมกว่าตอนที่เล่นเป็นอาสุนในเรื่องสตรีหานฉางเกอซึ่งอู๋เหล่ยเนี่ยตั้งใจนะ เพราะว่าตัวละครหลิงปู้อีเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยความแค้นมาตลอด ก็คือไม่มีชีวิตชีวา ดูมีอารมณ์เหมือนป่วยอยู่ตลอดด้วยซ้ำไป อ่ะอันนี้ก็เป็นบางส่วนของไลฟ์นั้นที่แอดเห็นว่ามันสนุกแล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรอีกหอมปากหอมคอน่าสนุกก็จะหยิบมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ